เหนียงหายไปแล้วอะเออตรงเนี้ยกระดูกมันชัดขึ้นอะเจ้าเครื่อง Oligio ที่ Reva Clinic นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของทางเกาหลีนอนไปทำไปก็คือแทบหลับเหมือนกัน ก็รู้สึกอ่ะประทับใจแล้วหนึ่ง ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยกลับมาเจอกันอีกแล้วในchannel ของ FomefommeLog เองนะครับ ก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกหรือว่ายังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ให้ช่องของโฟมด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยโฟมก็เลยจะพาทุกคนไปทำภารกิจพร้อมๆกันที่ Reva Clinic กับเครื่องที่มีชื่อว่า Oligio อ่ะ ต้องขอเท้าความก่อนเลยละกันนะว่าทำไมโฟมถึงอยากจะไปทำ Oligio ที่ Reva Clinic นะครับผม จริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนเครื่องที่ช่วยยกกระชับผิวหน้า ปัญหาของโฟมแล้วเนี่ยที่โฟมเจอแบบว่าคาราคาซังมาอยู่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องราวของการที่เราเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่มากขึ้นแล้วก็เหมือนแบบว่าตัวใหญ่ขึ้นจากการออกกำลังกายเพิ่มน้ำหนัก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราก็แค่อยากจะให้มันแบบใหญ่แค่แบบกล้ามเนื้อตัวหรือว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มาใหญ่แล้วแบบมาออกหน้าออกเหนียงแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็นปัญหานิดนึงในการแบบใช้ชีวิตของโฟม เพราะว่าเวลาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอออกมาแล้วเนี่ย หน้าเราอ่ะมันมีความแบบเหนียงเอยแก้มเอยคอเอยอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีที่จะแบบเอาไอ้พวกเนี้ยหายไปได้ไหมหรือว่าแบบให้มันยกกระชับขึ้นอีกสักนิดนึงก็ยังดี ก็เลยมาเจอกับเจ้าเครื่อง Oligio ที่ Reva Clinic ที่โฟมจะพาทุกคนไปทำพร้อมกันในวันนี้นั่นเองนะครับ ในวันที่โฟมเดินทางไปที่ Reva Clinic เนี่ยเขาก็จะอยู่ที่โซนของ Stadium วันเลยนะครับ ก็ไปแล้วเนี่ยก็จะเจอกับตึกสวยๆประมาณนี้ เดินเข้าไปเราก็จะรู้สึกแบบว่า cozy มากๆเลยนะครับผมทุกคนก็แบบว่าเอาขนมเอาอะไรมาต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยนะครับผมซึ่งลูกค้าทุกท่านเนี่ยก็จะได้รับการบริการที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผมก็พอไปถึงแล้วเนี่ยโฟมก็จะไปปรึกษาคุณหมอ ก็เลยได้คำตอบมาจากคุณหมอประมาณนึงว่าไอ้เจ้า Oligio เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของทางเกาหลีนะครับผมเขาก็จะมาช่วยในเรื่องราวของการยกกระชับ โดยการใช้คลื่นวิทยุ monopolar อาร์ เอฟ ที่พัฒนามาขึ้นเพื่อแบบว่าช่วยในการยกกระชับผิวที่หย่อนคล้อย หรือว่าสลายไขมันใต้ผิวหนัง รวมทั้งในเรื่องราวของการช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังอีกด้วยนะครับผมทำให้ผิวเราเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยไอ้พวกรูขุมขนหรือว่าพวกสิวที่โฟมมีปัญหาอยู่เนี่ยคุณหมอปอนก็บอกว่าเออมันก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนั่นเองคือแบบว่าไม่ใช่แค่เรามีปัญหาเรื่องเหนียงแล้วเราก็จะมายิงเพื่อที่จะให้เหนียงสลายไปเท่านั้นเองนี่ไม่ใช่นะครับผมก็คือเหมือนแบบครอบคลุมทั้งหมดทุกปัญหาผิวเลย ซึ่งมันก็ดีงามแล้วมันก็ตอบโจทย์มากๆ ถ้าใครที่ยังไม่ค่อยแบบว่าคุ้นเคยกับน้อง Oligio เท่าไหร่เนี่ยอาจจะเปรียบเทียบได้กับเครื่อง thermage ที่เขาอะใช้คลื่นพลังงานวิทยุเหมือนกันนั่นเอง ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เคยทำ thermage มาแล้ว มาทำตัวนี้เนี่ยก็จะแบบได้ feeling คล้ายๆกันนะครับผมก็หลังจากที่ปรึกษาคุณหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยโฟมก็ไปทำการแปะยาชานะครับผม ระยะเวลาในการแปะยาชาเนี่ยเราสามารถทิ้งไว้ได้เลยประมาณแบบ สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาที แต่คุณหมอบอกว่าในกรณีลูกค้าบางเคส คนไข้บางเคสเนี่ยก็ไม่แปะเลยก็ก็มีนะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเครื่อง Oligio เนี่ยเวลาทำไปแล้วเนี่ยมันจะไม่รู้สึกแบบเจ็บมากขนาดนั้นนะ ซึ่งมันก็จริงนะ อ่ะ ระหว่างที่โฟมแปะยาชาแล้วเขาก็ทิ้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ไปแบบว่านอนแผ่บริเวณตรงที่เขาให้ให้นั่งพักนะครับผม เราก็แบบเออนั่งรอแบบชิลๆสบายใจได้เลย แล้วก็พอครบเวลาแล้วเนี่ย คุณหมอก็จะให้เราเนี่ยถอดเครื่องหูอะไรต่างๆที่เป็นเหล็กที่เป็นสแตนเลสหรือว่าที่เป็นเงินน่ะที่เหมือนแบบดึงดูดกระแสไฟอ่ะออกให้หมดนะครับ เพื่อเป็นการปลอดภัยต่อร่างกายเรา เขาก็จะทำการนำแผ่นสื่อที่เป็นแบบว่าเย็นๆเอามาแปะข้างหลังเราก่อนทำนะครับผม ก็ระหว่างที่ทำเนี่ยเขาก็จะจิ้มลงไปที่ผิวหน้าเราเพื่อที่ทำการเช็คนิดนึงว่าแบบว่าเออผิวหน้าเราเนี่ยมีความร้อนยังไงบ้าง เพื่อที่ว่าไอ้ตรงจุดไหนที่มันมีความร้อนสูง หรือว่าบริเวณไหนที่แบบว่าเออเนี่ยผิวหน้าเราร้อนมากๆเนี่ยไอ้เจ้าเครื่อง Oligio เนี่ยมันก็จะไม่ยิงคลื่นวิทยุลงไป ก็จะทำให้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยต่อคนไข้ที่มารักษากับทางคลินิกนั่นเองนะครับผมก็ไว้ใจได้สบายใจเราก็จะแบบว่านอนทำอย่างสบายใจจริงๆนะครับ หลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยก็เราก็รู้สึกได้เลยว่าแบบมันมันแค่อุ่นๆจริงๆคือมันมันแบบไม่ร้อนมากเหมือนแบบเนื้อเจลเขาก็เป็นเจลแบบเย็นๆใช่ไหมครับเขาจะช่วยทำให้แบบว่าความร้อนตรงเนี้ยมันแบบไม่ร้อนมาก แต่ว่าเราจะรู้สึกมากหน่อยบริเวณที่เป็นแบบ ตรงเนี้ยตรงกรามที่เป็นเหนียง เพราะว่ามันน่าจะเหมือนแบบใกล้กระดูกนะครับผมอันนี้ที่ผมรู้สึกนะ เวลายิงลงไปแล้วเนี่ยก็จะอาจจะรู้สึกอุ่นมากกว่าบริเวณพวกแก้มพวกอะไรอย่างเงี้ยมากหน่อยนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาก็คือแบบเออนอนไปทำไปก็คือแทบหลับเหมือนกัน พอทำไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะให้เราดูกระจกนะครับผมโฟมก็รู้สึกว่ามันเห็นว่าหน้าฝั่งฝั่งที่ทำก่อนครึ่งแรกอ่ะมันตึงเลยอ่ะมันยกแบบยกตึงไปเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้ไปคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าแบบคุณหมอแบบว่าไซโคเราคือมันเป็นส่วนที่แบบทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นผลเลยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็แบบรู้สึกดีมากเพราะว่ามันแบบแทบจะไม่รู้สึกเจ็บไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอ่ะมันเหมือนแบบมันนอนให้เขานวดหน้าสบายๆแค่นั้นเองแล้วก็แบบเหนียงหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอทำอีกข้างหนึ่งก็รู้สึกได้เลยว่าแบบหน้ามันหุบเล็กลงจริงๆนะครับแล้วก็แบบมันก็ไม่เจ็บเลยอ่ะเออเราก็เลยรู้สึกแบบประทับใจไอ้เจ้า Oligio ตัวนี้มากก็เลยแบบว่าอยากจะแบบมาแนะนำให้ทุกคนดูในวันนี้นั่นเองในส่วนของการพักหน้าหลังจากทำนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยในคลิปเลยก็คือมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันแค่แบบเออหน้าเป็นชมพูชมพูระเรื่อเหมือนแบบโดนอะไรอุ่นๆประคบมาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทำเสร็จเนี่ยเราสามารถไปไหนอะไรได้ตามปกติแต่งหน้าเอยทำอะไรเอยแต่ว่าข้อควรระวังก็คือน่าจะเป็นเหมือนแบบ basic ทั่วไปที่แบบว่าควรจะหลีกเลี่ยงความร้อนหรือว่าไปออกแดดอะไรอย่างเงี้ยหลีกเลี่ยงสักแบบ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับผมแต่ว่าแน่นอนนะครับผมการที่เราไปโดนความร้อนไปเจอแสงแดดหรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยก็มีผลต่อการที่จะทำให้ไอ้พวกสิ่งที่เราทำบนใบหน้าเราเนี่ยมันก็เสื่อมสภาพลงไปเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งน้อง Oligio เนี่ยก็สามารถอยู่บนผิวหน้าของเราได้ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเลยนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ชีวิตหนักมากก็อาจจะอยู่ได้แค่แบบ หก เดือน แต่ว่าถ้าใครที่แบบระวังตัวเองมากๆหน่อยก็อยู่ได้สักประมาณ หนึ่ง ปีก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ รู้สึกได้เลยตั้งแต่วันที่ไปทำหลังจากทำเสร็จกลับมาบ้านอาบน้ำเนี่ยคือแกเคยมี feel ที่แบบว่า ล้างล้างหน้าอยู่แล้วมันแบบบรึบลงมาอย่างงี้วะเหนียงหายไปแล้วอะเออตรงเนี้ยกระดูกมันชัดขึ้นอะก็รู้สึกอ่ะประทับใจแล้วหนึ่งก็พยายามห้ามใจตัวเองอยู่แล้วว่าแบบอย่าเพิ่งแบบว่าให้กำลังใจตัวเองขนาดนั้นมันอาจจะแบบไม่ได้เห็นผลซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่แค่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยตรงเนี้ยเนี่ยมันใช่ละมันใช่ละ <laughs> หลังจากนั้นนะครับผมก็สังเกตหน้าตาตัวเองมาเรื่อยๆเวลาเราถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเห็นตรงเนี้ยออกมาแบบชัดกว่าก่อนหน้านี้ ซึ่งมันก็เป็นการให้กำลังใจตัวเองนิดนึงนะ แต่ก็มันเห็นจริงๆ มันเห็นจริงๆ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเลยนะ ความแบบ ความเหนียงอะเออ มัน มันใช่อ่ะ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้คิดไปเองจริงๆ แต่ว่าเหนียงมันคือมันหุบไป แล้วก็ไอ้กระเปาะแก้มอะครับ ก็ค่อนข้างเหมือนแบบเล็กลงย้วยน้อยลง ก็รู้สึกประทับใจมากอะประทับใจจริงๆกับการที่เอ่อได้ทำนะครับผม ก็รู้สึกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ที่แบบอยากให้ทุกคนไปลองกันนะครับ น่าจะเป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งที่แบบค่อนข้างโอเคเลยสำหรับการยกกระชับหนังหน้านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นความรู้สึกของโฟมเองหลังจากที่ได้ลองทำโปรแกรมใหม่ที่ชื่อว่า Oligio ตัวนี้นะครับผม แต่ว่า overall แล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีผลที่ดีขึ้นมากกว่านั้นนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาติดตามกันเรื่อยๆว่าแบบเออผลของน้อง Oligio เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวโฟมจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆทาง ไอ จี แล้วก็ทาง YouTube ละกันเนาะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจที่อยากจะลองทำ Oligio ที่ Reva Clinic นะครับ ก็ลองทักไปติดต่อสอบถามรายละเอียดกับคุณหมอได้เลย เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เราสามารถกำหนดช็อตได้ด้วยตัวเอง โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบบเหมาทั้งหมดทั้งช็อตแล้วเราก็จะต้อง จ่ายไปแบบสมมติ เจ็ดร้อยช็อต เราจ่าย เจ็ดร้อยช็อต แต่ว่าเราทำจริงประมาณ หกร้อยช็อตอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะเป็นการเหมือนแบบสิ้นเปลืองเงินนิดนึงเนาะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจทำ Oligio แบบที่โฟมทำนะครับ ลองไปติดต่อได้เลยที่ Reva Clinic บอกว่าโฟมแนะนำมานะครับ
ซึ่งถ้าเพื่อนๆที่ตามมาจากคลิปนี้เนี่ยจะได้รับส่วนลด หนึ่งพัน บาท ตามราคาคนไข้เก่าเลยนะครับ
ก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่มีปัญหาแบบเดียวกันกับโฟมนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยเราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมไปป้ายยาอะไรอีกก็ฝากติดตามช่องของ FomefommeLog ในวันนี้ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย